ก็วันนี้นะครับ ผมจะพามาขี่เจ้ามังกี้เห็นไหมตอนนี้รถก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะ เป็นรถเดิมๆท่อเดิมๆแล้วก็กล่องเดิมๆนะครับ เปลี่ยนแค่สองอย่าง อย่างแรกเลยคือหัวฉีดนะครับ อย่างที่สองเลยคือกล่อง เอ พี ไอ Tech นั่นเองนะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วที่จูนกล่องไว้นะครับ ก็จูนที่บ้านนะไม่ได้จูนที่ถนนก็วันนี้จะมาวิ่งให้คนดูดูนะว่าสเต็ปเนี้ยมันวิ่งเนี่ยวิ่งอยู่เท่าไหร่นะครับโอเค เอาตรงนี้เลยตรงนี้เลย มาพร้อมยังเริ่มแล้วรออะไร ไปมา ชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะจ๊ะ infinity bank หรือสจนวันกับเจ้ามังกี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูมันจะเป็นตากระยิบกระยิบนะจะปัดจัดจัดปัดเอาเบรกเก็บอะไรวิบบิบ <laughs> ก็วันนี้นะครับ ผมจะพามาขี่เจ้ามังกี้เห็นไหมเจ้ามังกี้นี้ก็คือเอาง่ายๆนะครับ ตอนนี้รถก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะ เป็นรถเดิมๆท่อเดิมๆแล้วก็กล่องเดิมๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปลองกันว่ารถเดิมๆเนี่ยเดิมทุกอย่างนะ
Okay.
เปลี่ยนแค่สองอย่าง อย่างแรกเลยคือหัวฉีดนะครับ อย่างที่สองเลยคือกล่อง เอ พี ไอ Tech นั่นเองนะครับ เป็น เอ พี ไอ Tech แปดจุดเก้า Step สี่ ซึ่งสามารถเสียบปลั๊กตรงรุ่น แล้วก็สามารถจูนได้เลย หลังจาก อี พี ที่แล้วที่พี่แบงค์ได้ทำไว้ ที่จูนกล่องไว้นะครับ ก็จูนที่บ้านนะ ไม่ได้จูนที่ถนน ก็วันนี้จะมาวิ่งให้คนดูดูนะว่าสเต็ปเนี้ยมันวิ่งเนี่ยวิ่งอยู่เท่าไหร่นะครับ พี่บอกเลยว่าหน้าไมล์รถเดิมๆนะครับ
Okay.
จะวิ่งอยู่ประมาณ เก้าสิบห้า นะ หมอบนะ ไม่เกินร้อยอะเต็มที่ถ้าตัวเล็กๆเบาๆก็น่าจะ เก้าสิบแปด ร้อยไป เออแต่ถ้าตัวอย่างพี่ขับเนี่ยเต็มที่ เก้าสิบ แล้วกันอ่าหกสิบหก หกสิบเจ็ด โลอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีกล่อง เอ พี ไอ แล้วแล้วเราก็ได้ทำการเปลี่ยนน้ำมันนะจ๊ะถามว่าเปลี่ยนน้ำมันเป็นอะไรเปลี่ยนน้ำมันเป็น อี แปดห้า นั่นเองนะก็เปลี่ยนน้ำมันเป็น อี แปดห้า มันดียังไงนะฮะน้ำมันก็จะสันดาปแรงขึ้นนะครับแล้วก็อยู่ที่คนจูนนะครับมันสามารถจูนไฟแก่ได้มากขึ้นนะประมาณนี้ก็แล้วแต่ว่าคนจะจูนยังไงแต่สำหรับพี่พี่จูนอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้พี่จะเอาคิวตามมาจับให้ดูด้วยเลยว่าถ้าวิ่งล่องๆเนี่ยมันจะวิ่งอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็วิ่งพันเอาไม่ต้องล่องหรอกเอาจับพันเมตรเลยดีกว่าว่าพันเมตรวิ่งอยู่เท่าไหร่เอออย่างนี้ไหมนะประมาณนี้ก็คิวตาของพี่นะครับเดี๋ยวนะพี่เอาให้ดูนี่คือคิวสตาร์ของพี่ซึ่ง
Okay.
พี่พี่ทำเดี๋ยวขอทำการเปิดก่อนลืมเปลี่ยนเกียร์สัตว์นรกแป๊บนึงครับผมน้องๆหนูๆจากทำอาสับเกียร์สองโอเคเดี๋ยวพี่ขอหา จี พี เอส ใหม่หนึ่งรอบ บับโอเคครับนี่คือหา จี พี เอส นะเดี๋ยวเราไปถึงก็คงน่าจะน่าจะได้พอดีนะตอนนี้อยู่ที่เกียร์สองเดี๋ยวเรามาขี่เล่นกันดูว่าเกียร์สองนั่งขี่เนี่ยมันจะวิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่ ไป เกียร์สอง มาแล้ว มาแปดสิบหกโอ้โห เอาเว้ย เอาเว้ย เกียร์สาม เกียร์สาม เกียร์สามถึงร้อยไหม ร้อยเลยเกียร์สี่โอเคนะครับก็ ประมาณนี้นะเฮียเครื่องเดิมนะผมบอกเลยว่าเครื่องเดิมนี่เป็นอะไรที่ ถ้าพูดถึงโจทย์การทำนะก็ต้องบอกว่าทำค่อนข้างที่จะยากเลยเพราะว่ามัน ต้องบอกว่าอยู่ในรุ่นสต็อกนะครับสต็อกก็คือทำเฮียอะไรไม่ได้เลยนะครับจริงๆเราเปลี่ยนหัวฉีดเนี่ยเราก็น่าจะได้ไหมเปลี่ยนหัวฉีดแล้วก็มีกล่องใบหนึ่งก็น่าจะได้เนาะได้บอกว่า อ่าเครื่องเดิมกล่องเปิดจะพูดอย่างนี้ดีกว่าก็ง่ายๆในงบนี้นะครับ จบอยู่ที่ราคา ห้าพัน บาทถ้วนอ่า ห้าพัน บาทถ้วนเลยถ้าใครมีมังกี้อยากได้ step นี้เอามาให้พี่สจทำให้ได้เลยถ้าอยู่ละแวกใกล้บ้านนะก็มีหัวฉีดหนึ่งตัวกล่องหนึ่งใบแค่นั้นนอกนั้นเดิมวิ่งเลยทันทีนะครับผมแต่ว่าจะวิ่งเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูแต่เมื่อกี้สุดเกียร์สาม หนึ่งร้อยนะประมาณนี้นะอันนี้คือนั่งขี่ก้มหน่อยๆนะไม่ได้หมอบนะจ๊ะผมบอกเลยว่ามังกี้เนี่ยมันเป็นรถที่ ไม่มีบังลมนะครับเหมือนพวกเวฟพวกอะไรแล้วก็ระยะเกียร์นะครับระยะเกียร์พวกอัตราทดเท่าเวฟเลยนะเท่าเวฟทั่วไปนะครับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะแต่ว่า weight cut จะน้ำหนักไม่เท่ากันเพราะว่ามังกี้เนี่ยเป็นเครื่องของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็ระยะชักเท่ากันแต่ก้านสั้นก้านยาวต่างกันระยะเสื้อต่างกันนะครับประมาณนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็จริงๆแล้วนั่งขี่เรื่อยๆสักเก้าสิบร้อยก็เกียร์สี่ป่ะเออเกียร์สี่นั่งขี่เก้าสิบร้อยก็ พอได้ชิลอยู่นะเนี่ย พอได้ชิลอยู่นะไม่ได้จมปอกก็พอได้นะ เนี่ยเห็นไหมพอดู เออเอาได้นะเนี่ย ก็ใช้ได้นะเก้าสิบกว่าแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาลองดูว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่กัน พร้อมยังอ่ะ ยังเราไปเส้นเดิมแล้วดีกว่าเออเส้นเดิมเราจะเป็นเส้นที่วิ่งค่อนข้างที่จะไม่ลงเนินเพราะตรงนี้มันลงเนินนะพี่ไม่ชอบวิ่งลงเนินนะครับเพราะว่าลงเนินมันเป็นเหมือนการหลอกตัวเองนะพอเราไปวิ่งกับคนอื่นปั๊บเราโดนเขาแดกนะครับเพราะว่ารถเราเร็วเพราะระยะทางมันเป็นลงเนินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปวิ่งขึ้นเนินกันดีกว่าอ่ะเราจับขึ้นเนินกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก็หมดโค้งนี้ไปก็ขึ้นสะพานแล้วก็ลงสะพานจัดได้เลยนะครับพี่จัดให้เลยนะนะครับผมก็สำหรับน้องๆหนูๆบอกว่าพี่แบงค์ครับกล่องที่ใช้เนี่ยถ้านอกจาก แปดจุดเก้า เราจะใช้เป็น เก้าจุดศูนย์ เก้าจุดหนึ่ง ได้ไหมได้นะครับเหมือนกันนะครับแต่เพียงแค่ว่าพี่ชอบ แปดจุดเก้า ตรงที่ว่า แปดจุดเก้า เนี่ยมันจูนผ่านคอมอย่างเดียวแล้วมันเสถียรมากนะครับซึ่งสำหรับพี่แล้ว แปดจุดเก้า เนี่ยพี่จูนแรงสุดนะก็อันนี้คือใน step ของพี่นะแต่ถ้าคนอื่นจูน เก้าจุดหนึ่ง เก้าจุดศูนย์ แรงอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ผมผมถนัด แปดจุดเก้า แล้วพูดตรงๆนะแต่โดยโดยโดยรวมแล้วกล่องมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละทุกใบนั่นแหละนะแต่ผมถนัด แปดจุดเก้า แค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าใครอยากมาใส่ที่ผมผมยืน แปดจุดเก้า เลยนะซึ่งจะไม่สามารถจูนผ่านมือหรือหรือ
Okay.
ไม่สามารถจูนหมุนเองหรือว่าเป็นมือถือได้นะเราต้องจูนผ่านคอมอย่างเดียวนะครับด้วยความเสถียรของมันพี่ว่ามันโอเคกว่าอยากได้คันเร่งเร็วคันเร่งช้าอยากได้รถยกล้ออยากได้แบบไหนสามารถจูนให้ได้หมดหรืออยากได้รถล่องแบบของพี่ก็คือขี่ออกทริปไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ up step ก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวพี่ทำคลิปนี้เสร็จใช่ปะ คลิปต่อไปพี่จะ up step แล้วมีคนหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างและพี่ฮู้นะพี่ฮู้ช่างวิทย์นะหรือใครก็ตามที่เล่นมังกี้นะพี่ยูอย่างเงี้ยนะบอกว่าเอ้ยสจมึงแม่งเก่งได้ห้าเจ็ดเหรอวะเฮ้ยทำห้าหกมาบวกมั่งเดี๋ยวเอ้าชิบหายลดลดลูกกูอีกหนึ่งมิลเอ้าถามว่าสจเคยหวั่นไหมสจไม่มีข้อมูลเลยนะห้าหกไม่เคยทำไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้นะครับเดี๋ยวสจจะทำให้เป็นมังกี้ step ห้าหกล่างเดิมกล่องเปิดส่วนวาล์วน่าจะเป็นวาล์วเดิมหรือวาล์วโซนิกเดี๋ยวบอกอีกทีนึงเพราะว่าถ้าเป็นวาล์วโซนิกเนี่ยมันจะหลบวาล์วค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับเพราะว่าผมเนี่ย
Okay.
มีความแม่นยำสูงนะครับเพราะว่าเวลาเราหลบวาล์วหลบอะไรเราวัดให้มันเป๊ะทุกอย่างเพราะเรามีเครื่องที่บ้านอยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวนะครับเราทำติดฝาเลยมันก็จะได้ระยะที่สมบูรณ์มากๆนะครับแล้วก็พวกดอกโฮนซออะไรพวกนี้เรามีระยะที่พอดีก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับก็ เดี๋ยวจัดให้สำหรับลูกห้าหกนะวัด จี พี เอส เหมือนกันนะครับประมาณนี้เห็นไหมนั่งขี่เนี่ยเห็นไหมเก้าสิบเจ็ดเดี๋ยวนะเออเพลินๆอ่ะแก ยืนพื้นเพลินๆอ่ะถ้าจะเอาร้อยก็ได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแต่มันขึ้นเนินไงดูดิ โอ้ขึ้นเนินห้อยเลยรถกูเอาหน่อยเอาหน่อยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองลงเนินนะเดี๋ยวลองลงเนินให้ดูเนี่ยถ้าลงเนินแบบเนี้ยแล้วเรานั่งขี่เนี่ยยังไม่ทันบิดขึ้นครั้งแรกเลยดูดิ ดูดิแม่งหลายร้อยแล้วอ่ะดูดิยังไม่ได้บิดขึ้นครั้งแรกเลยร้อยกว่าเห็นปะคนดูร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดเนี่ยเห็นปะคือพูดตรงๆอ่ะมันเป็นการหลอกตัวเองอ่ะผมแม่งทำไม่ได้จริงๆว่ะคนดูนะผมเป็นคนที่ต้องบอกว่าซื่อสัตย์กับตัวเองมากนะฮะแล้วก็ซื่อสัตย์คนดูมากอันไหนวิ่งได้บอกได้อันไหนวิ่งไม่ได้บอกไม่ได้สำหรับ Q-Star ตอนนี้เราก็ได้ทำการ calibrate เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นไปอย่างนี้ เห็นปะคนดู อ่าเราก็จะไปที่หน้าพันเมตรได้เลย ไปที่หน้าพันเมตรเนี่ยพี่จะจับไปที่พันเมตรแล้วก็ base speed ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวหน้าไมค์แล้วก็มาดูเอาแล้วกันตอนพี่หมอบนะจ๊ะประมาณนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตจอดที่ข้างทางเลยแล้วกันเนี่ยต้องจอดที่ตรงนี้เลยเราจะวิ่งทั้งสองรอบนะครับไปกลับแค่สองรอบพอนะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจบคลิปละ แล้วเราจะได้มาทำเครื่องกันนะครับโอเค เอาตรงนี้เลยตรงนี้เลยมาพร้อมยัง พร้อมแล้วกดเริ่ม เริ่มมานะ โอเค เริ่มแล้วรออะไร ไปมา ไป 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 ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เห็นไหมคนดู ไปแล้วร้อยกว่าแล้ว ร้อยกว่าแล้วคนดู ร้อยสิบ ร้อยสิบกว่าแล้วร้อยสิบสามร้อยสิบสี่ ร้อยสิบห้าร้อยสิบหก ร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบแปด ไม่ไปแล้วร้อยสิบเก้า ไปแล้วจ้า ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบเอ็ด ร้อยยี่สิบเอ็ดครับร้อยยี่สิบสอง ร้อยยี่สิบสองแล้วร้อยยี่สิบสาม ร้อยยี่สิบสามแล้ว ร้อยยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบสี่แล้ว ขึ้นอีกไปร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าแล้ว ไม่ไปแล้วรถโคร้อยยี่สิบหก ร้อยยี่สิบหกแล้ว ร้อยยี่สิบหก ร้อยยี่สิบเจ็ดโอเค โอเค เดี๋ยวเราจัดขากลับเท่าหน่อยวะมันเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยพี่ขาไปขึ้นเนินขากลับลงเนินหรือขึ้นเนินแล้วก็บอกเลยว่าขึ้นเนินทั้งคู่นะขอนแก่นแม่งเป็นทางแบบว่าแปลกๆคนดูมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพี่ให้ดูมันจะเป็นทางแบบนี้ขามาเป็นอย่างนี้ขึ้นเนิน ขากลับก็เป็นอย่างนี้ขึ้นเนิน ขึ้นเนินอีกนะเห็นไหมขากลับขึ้นเนินอีกนะครับก็เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตดูก่อนเมื่อกี้หน้าไมค์ได้ร้อยยี่สิบเจ็ดนะอันนี้ดูทีเดียวดีกว่านะดูทีเดียวดีกว่าก็เดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับเดี๋ยวโดดโดดโดดอีกหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวพี่จัดให้แป๊บนึงคนดูครับพร้อมยัง รอรถว่างๆแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับคนดูพี่จัดให้พี่จัดให้นี่อีกหนึ่งดอกหนึ่งดอก ไปแล้วจ้าโอ้ยเฮียว่าขนาดนี้ไอสัตว์เอ้ย ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้ว ขึ้นเกียร์สามแล้วเฮ้ย ไปแล้วจ้า เกียร์สามแล้ว หมอบแล้วจ้า หนึ่งร้อย ไปแล้วจ้า ร้อยเจ็ด โอ้โหเยี่ยไปขึ้นเลยร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบห้าร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบแปด ร้อยสิบเก้า ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบแล้ว ร้อยยี่สิบสอง ร้อยยี่สิบสาม โอ้โหเยี่ยลำบาก กูใส่หมวกกันน็อกด้วยเฮีย ร้อยยี่สิบสี่ ไปแล้วจ้า ร้อยยี่สิบสี่แล้วไปแล้ว ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหก โอ้โห โอเคครับผมก็ได้ประมาณร้อยยี่สิบหกนะครับประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปดู จี พี เอส กันว่าวิ่งกันอยู่เท่าไหร่นะครับก็จริงๆแล้วอ่ะคือถ้าเราใส่หมวกเนี่ยมันจะได้ G กับเลขใหม่ที่ไม่ค่อยสวยเพราะว่าหมวกมันมันใหญ่มากมันค่อนข้างที่จะต้านอ่ะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวถ่ายให้ดู เนี่ยน้องๆดูหมวกพี่ดิ ดูดิ เอ็งดูหมวกดิหมวกมันใหญ่คือมันต้านมากอ่ะเออประมาณนั้นนะคนดูก็แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันที่ จี พี เอส วิ่งอยู่เท่าไหร่นะครับ ร้อยสิบสองจุดแปด นี่ร้อยสิบสองจุดแปดนะครับวิสามสิบเก้าจุดเจ็ดขากลับมาร้อยสิบสามจุดสี่วิสามสิบเก้าจุดเจ็ดเอ้ยวิเท่ากันเลยว่ะเอ้ยวิสี่สิบเอ็ด ไอเด็กเหี้ยนะออกออกไม่ดีออกไม่ดี
ผมเห็นรถไม่มีคนขับ
ใช่อ่ะเนียนกิบ เอ้ยเอ็งเอากับพี่ปะล่ะ นะครับเท่ากับวิ่งร้อยสิบสามจุดสี่นะครับอันนี้คือใส่หมวกกันน็อกถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกมีร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้าแน่นอน
นี่ลองลองแล้วว่าออกแบบสี่จังหวะหรือเปล่านั่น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 โอ้โหมันดึงอ่ะ
ใช่เหรอ
จัดเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงต้องออกให้เป็นนะเว้ย
ออกไงอ่ะ
ต้องงั้นงั้นแง่ออกไปเลย เออคนดูครับก็เท่ากับว่าหน้าไมล์เราวิ่งสูงสุดตอนนี้อยู่ที่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกมีร้อยสามสิบแน่นอนตอนนี้รถเรามันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับรถเดิมเลยดูดูท่อแม่งม้วนกันเป็นไอ้นี่เลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามที่หนึ่งที่หมดติดตาม Facebook ที่โชคอาจารย์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ จัดให้แล้ว อ่าเอาเป็นว่าไม่ใส่หมวกร้อยสามสิบหน้าไมล์แล้วกันโอเค จี พี เอส วิ่งอยู่ร้อยสิบสามบวกแล้วกันประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ